รอบที่3รอบที่4แล้วนะครับ มาสวนนี้นะครับ มาที่ไรก็ประทับใจในเรื่องของรสชาตินี่ ที่นี่เราอยู่ที่สวนทุเรียน
ภูเงินครับ
ภูเงิน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้าน อะไรครับ
บ้านโคกทมครับผม
บ้านโคกทม
ตำบล
ตำบลจรัส
ตำบลจรัสอำเภอบัวเชษครับ
ตำบลจรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์นะครับก็
ครับ ครับ
ส่วนนี้ผมเพิ่งมาปีแรกนะครับ แล้วก็ผมติดใจเลยผมมาส่วนนี้แค่ส่วนนี้ผมมา 3-4 รอบแล้วนะครับเพราะว่ามาแล้วก็อย่างที่บอกการันตีเหมือนเจ้าของเขาบอกว่าเจ้าของเขาคุยนักคุยหนา
ครับ
พอได้เจอตัวจริง แล้วพอได้ชิมรสชาติ
ครับผม
เหมือนกับหลายคนนะพี่
ครับผม
ที่เข้ามาหลายรอบ
ครับ
นะผมก็มาหลายรอบ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดส่วนนี้จะมีประมาณ 3,000 กว่าลูกพี่แอดบอกว่าน่าจะประมาณสักถึงปลายปีจะหมด
ครับปลายเดือนครับผม
ปลายเดือนอ่ะปลายเดือนครับปลายเดือนจะหมดแต่ว่าตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้เกือบหมดแล้วครับผม
เกือบหมดแล้วแล้วก็ล็อตสุดท้ายล็อตสุดท้ายนี่ล็อตสุดท้าย
ไปที่สุรินทร์ครับผมประมาณ400ลูกครับ
เหลืออยู่ประมาณกี่ลูกครับ ล็อตสุดท้ายสำหรับพี่น้องชาวสุรินทร์ที่ยังไม่ได้ลองชิมดูครับเนี่ยล็อตสุดท้ายไปเจอ
ตักบาต รบนหลังช้างครับ
ตักบาตรบนหลังช้างวันที่9นะครับวันที่9กรกฎาคมเจอกันที่
ส่วนรักครับ
บริเวณสวนรักนะครับสวนรักก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้
ศรีนรงค์จางวางที
ประมาณนั้นนะครับ
่ ช้างศรีนรงค์จางวาง
ลองไปดูนะครับถ้าเกิดเราต้องการชิมรสชาติของสวนทุเรียนอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ซึ่งต้องบอกว่ารสชาติเป็นเอกลักษณ์เนาะ
ครับผม
อร่อยไม่แพ้ที่ใดๆนะครับไม่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะอย่าเพิ่งเชื่อผมแล้วจะหาว่าผมโม้เนาะ
ครับผม ครับผม
แล้วจะหาว่าพี่แอดโม้แต่เท่าที่ผมมา3 รอบ4 รอบก็ถือว่าไม่ธรรมดาลูกสาวจนกระทั่งบอกว่า
ครับผม
มารอบต่อไปต้องพาหนูพาลูกชายมาด้วยประมาณนั้นสุดท้ายวันนี้มาถึงที่
ครับ ครับผม
โอเคเลยครับก็รอบสุดท้ายนะครับแต่ปีหน้าครับแล้วก็ปีต่อๆไปนะครับสวนนี้นะครับก็จะเป็นที่รู้จักของหลายๆคนเนาะ
ครับผม
เพราะว่าหลายคนได้ชิมแล้วถือว่าโอเคการันตี
ครับผม ก็ชอบกันทุกคนครับ
โอเคครับผมวันที่9นี้เจอกันได้ที่สวนรักนะครับในจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับผม จังหวัดสุรินทร์ครับ
ในงานตักบาตรบนหลังช้าง
ครับผม
รอบสุดท้ายของสวนทุเรียนภูเงินนะครับบ้าน
บ้านโคกทมครับ
โคกทมตำบลจรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์แต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ต้องรอถึงวันที่9ระหว่างนี้นะครับ6
ครับ
7 8ก็มาได้นะครับมาตรงนี้เลยเนาะ
ครับมาได้ครับขายอยู่ครับ
ถ้าขายอยู่ถ้าเกิดว่าเป็นรถเก๋งผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
ครับต้องรถกระบะ
ควรที่จะเป็นรถกระบะแบบนั้น
ครับครับผม
เพราะว่าผมเข้ามาเมื่อกี้ก็พอสมควรโดยเฉพาะฝนตกเนาะแต่ถ้าเป็นฝนไม่ตกไม่เป็นไร
ครับผม ครับผมถ้าฝนตก ครับมาได้ครับถ้าฝนไม่ตกมาได้ครับ
ฝนไม่ตกมาได้แต่ถ้าฝนตกจะยากลำบากนิดนึง
ครับ
โอเคครับเจอกันวันที่9ครับผม
ครับสวัสดีครับครับ